สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกพระสีวลีรุ่นเจริญทรัพย์นะคะ ครูบาน้อยเตชะปัญโยค่ะ ออกเมื่อปี 2558 ค่ะ เป็นพระสีวลีจกบาตรนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงนะคะ และมีเจริญทรัพย์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สำหรับเหรียญนี้นี่เคยมีคลิปที่ปล่อยไปแล้วนะคะ อันนี้อีกองค์หนึ่งนะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และ Facebook อิ่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ